สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคุณชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับของเล่นชิ้นใหญ่มากนะ ลูกข่างสถานฟ้า รู้จักไหมลูกข่างสถานฟ้า
ลูกข่างรู้จักสถานฟ้านี่ไม่แน่ใจ
แสดงว่าตอนเด็กไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้
อ่าใช่
นี่เป็นการ์ตูนที่มีมายาวนานมากประมาณสัก20 ปีแล้วมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าสมัยนั้นน่ะ ซื้อมาแล้วก็ไม่มีใครเล่นด้วยนะ คือเหมือนแบบมันก็การ์ตูนมันก็ดัง แต่ก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนเพราะมันเด็กไง ชุดนี้ก็ซื้อมาเป็นชุด BX-17 นะ ในชุดเนี่ยเขาก็จะให้สนามแล้วก็ให้ลูกข่างมา2ลูกนะ แล้วก็มีคนเล่นด้วยวันนี้สบายเลย
อืม
<laughs> เราก็มาแกะกันดีกว่า ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอโอ้โห คนซื้อตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
อืม อ่า
ก็กล่องนี้ใหญ่มากเลยนะ ถ้าอยากเล่นก็ต้องหาที่เก็บหน่อยนะ อันนี้มีวิธีแกะที่แบบว่าไม่ต้องทำลายกล่องไหมนะ เดี๋ยว ฉันไม่อยากทำลายกล่อง
ทำไรก็เทปได้ไหม
เข้าใจไหมว่าผู้ใหญ่เนี่ยเวลาเก็บของพวกนี้เขาจะนิ่มนวลน่ะ เขาจะแบบเขาจะพยายามเก็บกล่องกันไว้แบบให้มันสวยงามอ่ะมันแต่ถ้าเด็กนะมันจะ ก็ในเซตเนี่ยก็มีสนามสีดำนะ ปกติสนามจะเป็นสีขาว อันนี้ก็ได้เป็นสนามสีพิเศษมา
อืม
แล้วก็จะมีลูกข่างให้ อีก2ลูก นี่ ลูกข่าง2ลูก พร้อมที่ยิงนะ เอาสีไหน
อืม มีสีอะไรบ้าง
มีสีแดงกับสีน้ำเงิน
เอาสีแดง
เอาสีแดง โอเค ลูกข่างอันนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะ ปกติแล้วอะไอตัวสีแดงเนี่ยมันจะขายในเซตธรรมดาเป็นสีน้ำเงิน ส่วนไอสีน้ำเงินขายในเซตธรรมดาเป็นสีแดง อันนี้สีสลับกัน เราก็ต้องมาประกอบสนามก่อนนะ อ่ะทำการประกอบล็อกเข้าไป เอาล็อกใส่ไปตรงเนี้ย นะ เล็บหัก
เล็บเล็บของข้า
เล็บหักเลย
เล็บของข้า
เบเบดนี่เป็นของเล่นที่อันตรายจริง ถึงขั้นเล็บปลอมหลุดออกมาเลย ก็เบเบดสมัยนี้นะ มันจะมี3 layer นะ อันบนเนี่ยก็เป็นหัวมันนะ เอาไว้ชนกัน ปัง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 แล้วก็
อ่า
<laughs> ไอ้ตรงกลางนี่ก็แบบว่าเอาไว้แบบเหมือนเป็นศูนย์ถ่วงอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบหมุนกับ ในสนามใช่ไหมมันก็จะมีหัวหลายแบบนะ เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษากันทีหลังนะ ตอนนี้เรามาประกอบกันดีกว่า อ๋อ นี่ไง เข้ามาอย่างนี้แล้วก็บิดซ้าย นี่ล็อก แล้วก็ เสียบเข้าไป มีอะไรไหมนี่แค่นี้ มาคนละอัน มันจะดังกึก กึกไหม กึกละ แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไปตรงกลาง
มันจะแพ้เพราะว่าประกอบไม่เก่งนี่แหละ
ปึ๊บเรียบร้อยโอเคเสร็จเรียบร้อยแค่นั้นแหละไม่ต้องหมุน ใช้ได้เรียบร้อยครับแค่นี้เราก็ได้ลูกข่างสถานฟ้ามากัน คนละลูกนะ ซึ่งมันจะมีแบบว่า โจมตีแบบป้องกันแบบอะไรเงี้ยนะเราไปคุยกันทีหลังอันนี้เรามาเล่นกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราย้ายลงไปบนพื้นกันนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะพุ่งไปชนคอมแตกนะไม่ได้ <laughs> อันตรายมาก ไปเล่นบนพื้นกัน อันนี้เราก็ย้ายมานั่งเล่นที่พื้นกันนะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันปั่นแล้วมันจะสะท้านฟ้ามันจะไปชนคอมแตก <laughs> ขนาดเมื่อกี้แค่ประกอบยังเล็บหักเลย <laughs> โอเคเราเวลาเราจะเล่นนะเจ้าเบเบดเนี่ยเราต้องเอาไอ้ที่ยิงอันนี้คือที่ยิง ใช่ไหม ที่ยิงมันจับไงวะ นี่ เราก็เอาไอ้สายเนี้ย เสียบเข้าไปฝั่งนี้ เสียบเข้าไปตามร่องนะปื๊ด ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คือที่ยิงเวลาเรายิงเราก็ยิงเงี้ย
คือถอดออกมาก็คือเป็นการยิงถูกปะ
นี่ใช่เข้าทางนี้ มันมีเขียนคำว่า in อยู่ พอเราดึงเนี่ยจับ
มีร่องมันอยู่
ใช่เราจับด้านบนเงี้ยแล้วก็ดึง ลองดูสิ
ต้องจับอย่างนี้เหรอ
ชีวิตมันยากก็เพราะเล็บมันยาวนี่แหละ
ไม่ยากเลยใครบอกว่ายาก
นี่ฮะ ปึ๊บนะ โอเคเนาะ
อืม
เราก็เสียบเข้าไปให้สุดปึ๊บเสร็จแล้วก็เอาลูกข่างเนี่ย มาบิดให้มันเข้าร่องตรงนี้นะ มันก็จะเสียบด้านบนได้แล้วก็บิดไว้ในร่องนี้มันก็จะอยู่แบบหลวมๆนี้ คร่าวๆอย่างเงี้ยแค่นี้คืออยู่แล้วบิดขวาบิดขวาแค่นั้นแหละก็คืออยู่ในร่องแล้วโอเคไม่กลับหัวเลย
ยังไง
ปึ๊บใช่ไหมเขาบอกว่าอย่าสูงเกินไปเดี๋ยวมันคือ <laughs> ล็อกก่อนล็อกก่อน
ปุ๊
นะพร้อมยังลูกข่างสถานฟ้าครั้งแรกในชีวิต
ข้าต้องชนะแน่นอน
ก่อนที่จะเล่นเนี่ยเขามี พิธีกรรม เราต้องพูดเหมือนในการ์ตูนเขาจะบอกว่า
สายมูเหรอ
<laughs> เขาจะบอกว่า T 2 1 นับ3 2 1 3 2 1 แล้วก็ go shoot เข้าใจป่ะ
อืม
3 2 1 ได้ไหม <laughs> เขินไหม
3 2 1
ไม่ได้ 3 2 1 การ์ตูนมันพูดว่า 3 2 1 เราจะมา3
อ่ะ T21 T21 ว่าข้าเป็นคนไทย
2 1 ไม่ได้ มา โอเค 3 2 1 go shoot ปั่นไป
ทำไมของข้ามันดูเหมือนจะเบาแล้วอ่ะ
เฮ้ยยังสู้กันอยู่นี่เรียบร้อย
เอาใหม่ข้าต้องทำให้แรงกว่านั้น
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าได้1คะแนนจากการที่ฝ่ายตรงข้ามหยุดมันมี แบบได้1คะแนน2คะแนน3คะแนนซึ่งไม่เป็นไรวันนี้เราแค่มาซ้อมๆกันนะประกอบใหม่ 3 2 1 go shoot อ้าวหมุนลงไปเองเลย ยังไม่ทันสู้กันเลย อย่างนี้ก็คือแพ้ไปโดยที่แบบ
เอาไว้ ยังไม่ได้สู้เลย
ฆ่าตัวตาย <laughs> โอเค
เอาไว้เข้าไป
อันนี้คือแพ้แบบฆ่าตัวตาย
โอ้ข้านี่ช่างอ่อนหัดจริง
ถ้ามันล้มอยู่ในสนามเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะ1คะแนนแต่ถ้ามันหล่นมาข้างนอกหรือข้างนอกฝั่งนี้มันก็จะมี2คะแนน3คะแนนอะไรอย่างเงี้ย 3 2 1 go shoot อุ้ย อุ้ยหมุนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของข้ามันผิดพลาดที่ตรงไหนดูมันจะเบาลงอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
อ่า
เป็นไงล่ะนี่ชนะไปอีก1คะแนนแบบสบายๆ
เจ้าต้องมูเตลูอะไรหรือเปล่า
<laughs>
เอาใหม่ดิ
เพราะว่าไอ้ลูกเนี้ยมันเป็นลูกแบบ หมุนทนแต่ลูกนั้นจะเป็นลูกแบบโจมตี
อ้าวเจ้ารู้อยู่แก่ใจเจ้าให้ข้าเลือกสีแดง
ไม่บอก <laughs> ไม่แต่ว่าลูกเนี้ยถ้ามันตีโดนฝ่ายตรงข้ามแรงๆหลายๆทีอ่ะจริงๆมันน่าจะชนะเหมือนกันเดี๋ยวเราลองใหม่ 3 2 1 go shoot อุ้ย ชนแรงเห็นไหมเนี่ยมันจะปั่นๆไหม เนี่ย แต่เขาหมดแรงซะก่อน
ไม่เมื่อกี้มัน โดนมือนิ้วมือ
อ๋อมันโดนนิ้วได้ไงต้องจับดีๆไง อ่ะมา 3 2 1 เอา <laughs> จับนิ่งๆจับนิ่งๆ 3 2 1 go shoot เอ้ยเอ้ยนี่ไงโอ้โหแรงมาก
อ้าว
อาจจะหมุนเบาไปหรือเปล่า
ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
อ่ะจะลองสลับกันนะ
เออ ล่ะ
คือเขาอ่ะคิดว่าเขาแพ้เพราะว่าลูกนั้นมันดีกว่า มาเขาบอกลำไม่ดีโทษปี่โทษกองเอาใหม่ 3 2 1 go shoot หมดแรงแล้ว นี่แน่ นี่แน่
เห็นไหมค่ะก็อยู่นานขึ้น
เป็นไปได้จริงๆแหละลูกนี้สงสัย <laughs>
หงายท้องเลย
หงายท้องเลย สงสัยจะลูกนี้จะเก่งกว่าจริงๆ <laughs> ไม่ได้เราต้องเล่นตามสูตรเขาบอกว่านี่เราจะปั่นไปข้างๆนี้แล้วเราจะหมุนมาโจมตีกระแทกเขาเรียก Extreme Dash มา 3 2 1 go shoot
ชุด
นี่ตามกัน เบิร์สเลยแตกออกจากกัน
ไม่ของข้าพังแล้วอ่ะ
<laughs> อย่างนี้ได้2คะแนนชนะแบบ
เจ้าใช้2 คะแนนเหรอ
ใช่ ชนะแบบแยกล่างเลย เห็นไหมล่ะอันนี้คือสายโจมตีอ่ะประกอบร่างกันใหม่ มาลองใหม่นะ 3 2 1 go shoot นี่ สนามมันเลื่อนนะเนาะ จะหมดแรงแล้ว
มันก็ไม่เสมอไปลักนา
ไปกระแทกเขาจนหมดแรงเลย
เนี่ย
แหมจนบัดนี้ก็ไม่หมดแรง <laughs> เยี่ยมไปเลย อันนี้ก็คือแรงมากเลยนะแต่คือถ้าแบบ สัก2ทีเคาะฝ่ายตรงข้าม2ทีแล้ว
ตัวเองก็หมดแรง
ถ้าไม่ชนะก็คือหมดแรงเลย 3 2 1 go shoot จะหมดแรงแล้วอ่ะเนี่ยคือตีฝ่ายตรงข้าม 2-3 ทีไม่ลงนี่ก็คือจะแพ้ละ หมดแรงแล้ว โอ้อันนี้มัน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ทนเนาะ
ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
<laughs> ร้องเพลงแห่งชัยชนะ <laughs> เป็นไง สรุปว่าของเล่นนี้เป็นไง
ไม่ได้บ่งบอกความสามารถของผู้เล่นสักเท่าไหร่
เพลินๆ ไม่จริง <laughs> มันขึ้นอยู่กับการรวมพลังของลูกข่าง
มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์
มา 3 2 1 go shoot ไม่นะเฮ้ย
โกชุด
Extreme Dash นี่กระเด็นไปซะออกไปสิออกไปจากสนาม แพ้หมดแรงซะก่อน
เห็นไหม
อันนี้หมดแรงเร็วมากเลยนะอันนี้เป็นสายโจมตีไง
เอ๊ะมันให้ลูกข่างมากี่อัน
เขาให้มา2อัน
อ๋อแล้วซื้อเพิ่มเนี่ยอันเนี้ยตัวเท่าไหร่
ลูกละประมาณ500 บาท600 บาท
โอ้โห
ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะ เต้นมีอีกลูกหนึ่งจะเล่นเลยไหมล่ะ
เจ้าแอบข้าไว้เลย
<laughs> กะว่าจะไปเล่นในคลิปหน้าไงแต่ท่าทางเหมือนจะต้องเอาออกมาเล่นเลย งั้นเราออกมาเล่นเลยดีกว่า
สีแดงจะมีโอกาสชนะก็ต่อเมื่ออะไร ดูเหมือนว่าจะแพ้ทุกร่ำไป
คือสีแดงเนี่ยมันเป็นลูกสายโจมตีไงมันก็เลยแบบว่าต้องชนฝ่ายตรงข้ามให้เร็วมันถึงจะชนะแต่ลูกเนี้ยก็เป็นลูกแบบสาย stamina ก็คือสายอดทนก็คือ ถ้าไม่ค่อยโดนก็จะอยู่ได้นานกว่าก็จะมีโอกาสชนะ
ก็คือพอเด้งลงไปปุ๊บอีตัวแดงไปกระแทก ได้เร็วถึงจะมีโอกาสชนะถูกไหมถ้าไม่โดนเลยมันก็จะหมดแรงก่อน
ใช่ใช่ ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้หมุนเท่าไหร่มั้งส่วนแตนแตรนอันเนี้ยที่ซื้อมาอีกต่างหากเนี่ยนี่ต้องหันอย่างนี้อันเนี้ยเป็นลูกสายแบบกลางๆเขาจะค่อนข้าง balance ทุกอย่าง ในเมื่อเราอ่ะต่างฝ่ายต่าง ยอมกันไม่ได้ว่า ลูกสีฟ้ามันเก่งกว่าเนี่ยเราต้องมีลูกที่สาม เอามาตัดสินกัน เชิญประกอบครับ
<laughs>
นี่เรียบร้อยโชว์กล้องหน่อย
อันนี้มันคล้ายๆอันนี้นะ
มันคล้ายๆกันแต่ว่า ตัวเนี้ยเขาจะมีติ่งขึ้นมาตรงกลางเห็นปะ
ติ่งตรงนูนตรงนี้นะตรงนี้
ใช่ใช่ พอมันมีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มันมีโอกาสที่มันจะอยู่นิ่งด้วยแล้วก็หมุนด้วย
อ๋อ
มันเป็นสองอย่างรวมร่างกัน
เป็นครึ่งครึ่งเออ
ใช่มันเป็นสองอย่างรวมร่างกัน ลูกนี้ก็เลยเป็นลูกแบบ balance balance หน่อย 3 2 1 go shoot เฮ้ย นี่แน่ เฮ้ยชอบ นี่แน่
เจ้าว่าข้ามีโอกาสไหม
สงสัยจะแพ้แล้วอ่ะแพ้แล้ว
เย
ลูกนี้มันทนจริงๆนะ
้
เก็บขึ้นมา มันทนจังเว้ย 3 2 1 เอาไปก่อน <laughs> อันนี้ฟาว
รีบ
3 2 1 go shoot
3 2 1 go ข้าออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อุ้ย ชนปัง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 
เมื่อกี้ข้ารู้สึกว่าข้าออกตัวไม่ดีแล้วข้าจะดีไหม
สู้เขา โอ้ยจะแพ้แล้วอ่ะมันไอ้ลูกนี้มันทนมากเลยนะ หมดแรงข้าวต้ม
อ่าเห็นไหมข้ารู้สึกว่าข้าออกตัวไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้ข้าคิดว่าข้าจะพ่ายแพ้ซะแล้ว
มันทนจังเลยอ่ะ ไปพลังสิงโต หนึ่งเดี๋ยว <laughs> 3 2 1 go shoot ไอ้สไลด์ชน ชนไม่โดนเลยชนไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ยอมแพ้ไปสิ โอ้ยจะ สูสีดูดีโอท่าทางจะแพ้ละ
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
หมดแรงก็ต้ม <laughs> 3 2 1 go shoot สู้กันอย่างดูเดือด ไล่ตามกัน คุกกี้ดูดี กระแทกโอ้ยสีแดงจะหมดแรงแล้ว
เฮ้ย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 
หมดแรงแล้วเอื้อเอื้อเอื้อเล่นสีอะไรก็แพ้ไม่อันนี้หมดแรงก่อน
เสมอ
นิดหนึ่ง
มันหยุดพร้อมกัน
ไม่พร้อมนะสีแดงเหมือนจะนิดหนึ่งก็คือสีแดงแพ้ เตรียมนะ 3 2 1 go shoot
โกชุด
เฮ้ย แทกมัน อ้าวแล้วกระเด็นหลุดออกไปเอง
เมื่อกี้ข้าตกขอบด้วยเห็นปะแต่ถ้าข้ากลับมาได้อะ
ใช่
เพราะอะไรไม่รู้อะ
หลุดออกมาอย่างเงี้ยก็คือ3คะแนน มา 3 2 1 go shoot <laughs> ล่วงตุบ 3 2 1 go shoot
โกชุด
นี่ดึงแรงเรื่อยๆเฮ้ยสู้มัน กระแทกมัน เฮ้ยมันไล่ตามกันดูดีดูดี นี่แน่เฮ้ย
เฮ้ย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 
มีลุ้นมีลุ้นโอ้จะหมดแรงแล้วอ่ะ
ชนกันอีกดิ
แพ้แล้วหมดแรงไม่ต้องชนก็แพ้แล้ว เนี่ยแพ้ก่อน อย่างนี้ก็คือหมดแรงก่อน 3 2 1 go shoot กระเด็นไปซะ
3 2 1 go shoot อ้าวเมื่อกี้นี่ใครลงก่อนลงหลังอะมันดู
เกือบแล้วนะ ไม่เป็นไรอันนั้นไม่ซีเรียสนิดหน่อย
ไม่ซีเรียสหรอ
จะแพ้แล้วอ่ะหมดแรง โอ้โหพอไม่โดนก็คือแพ้เลยสีแดงนี่
ไอ้สีแดงนี่ อ่อนหัดเหลือเกิน
<laughs> โอ้โหพอไม่โดนก็คือไม่ได้อะไรเลยนะ
คือเธอต้องรีบกระแทกตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ใช่ต้องรีบชนฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ต้นเลยคือมันหมดเร็วมากอ่ะ มา 3 2 1 go shoot โอ้ปิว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 
อ้าวงี้ข้าแพ้สิ
ใช่
อ้าวเจ้าก็มีโอกาสชนะอยู่นี่นา
หรือว่าตัวนี้เราต้องลองพยายามยิงเอียงๆนะ
อ้าวเหรอ แล้วอันนี้ต้องยิงเอียงด้วยปะ
ตัวนั้นมันครึ่งๆกลางๆมันยิงได้ทั้งสองแบบ มา 3 2 1 go shoot
โอ้โหข้ารู้แล้วข้าต้องยิงเอียง
แรงมาก <laughs> แพ้เลย2คะแนน
ข้าแข่งกับสีฟ้าข้าต้องเอียงดิถ้างั้นน่ะ
เหรอ มาลองดิ 3 2 1 go shoot เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยสู้ไว้
เอ้ย
โอ้ยกระเด็นเลย
ข้าต้องกรี๊ด
เฮ้ยชนะได้นี่ไงมันก็รุนแรงอยู่นะ
เห็นไหม ตอนแรกเราเล่นไม่เป็นนี่นา
ใช่เราเล่นไม่เป็นนี่ 3 2 1 go
โก้ชุด
เฮ้ย หมุนแล้วก็ออกไปเอง
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยอ่ะ
แพ้เลย ใช่ไหม3 2 1 go
โกชูด
อ้าวหล่นลงไปข้างๆเฉยเลยเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ข้าก็แพ้ใช่ไหม
ทำไม ปล่อยไม่ลงสนาม
กี่คะแนนนะสาม
<laughs> ไม่รู้ นี่ฟาวเปล่านับไม่นับ 3 2 1 go shoot เฮ้ย สู้มัน จะหมดแรงแล้ว
อ๋อ
วายสีเหลืองหมดแรงแล้ว เสียใจด้วย
เอาใหม่
3 2 1 go shoot เรียบร้อยครับ
หนึ่ง เอาใหม่ถ้ารู้ว่าเมื่อกี้มันผิดพลาดที่ตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
โดนนิ้วข้าเอง
3 2 1 go shoot เฮ้ย
โก้ชุด
ย่อ เฮ้ย หมุนหลอกล่อ หมดแรงก่อนนะ ไปแล้ว <laughs> หมดแรงแล้ว <laughs> เสียใจด้วย
อ้าวแล้วตอนสองครั้งแรกคืออะไรที่ข้าชนะ
มันไม่ไปไม่ถึงขอบไงแล้วก็นี่ก็ไม่ชนก็ท่าทางอย่างนี้น่าจะหมดแรงก่อนเพราะว่าลูกเนี้ย มันทน นะมันทนจริงเห็นไหมด้วยปลายของมันอะ วายเสียใจด้วยเอื้อถึงจะเอื้อหมดแรง ปิ้งชนะแล้ว ไหนเอาลูกสีแดงมาสู้กันดีกว่า สีแดงมันรุนแรงทั้งคู่ อ่ะ 3 2 1 go นี่เรียบร้อยกระเด็นไปเลย
อะไรทำไมเจ้ามาไม้ไหนวันนี้
กระแทกอย่างรุนแรง
ฮะ
<laughs> กระแทกอย่างรุนแรง
ปกติสีแดงมันอ่อนหัดที่สุดไม่ใช่เหรอ
<laughs> มีแต่คนชมว่าสีแดงลูกเนี้ยเก่งนะ แต่คือมันคงแบบ
อ้าว
ก็แล้วแต่ดวงด้วยละมั้ง มา 3 2 1 go shoot นี
อ้าว
่ เป็นเรื่องความรุนแรง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเพลงนี้ต้องเข้าแล้วล่ะ
มา 3 2 1 go shoot Extreme Dash เฮ้ยหมดแรงแล้ว
โกชุด
ไม่ สีแดงหมดแรงแล้ว แพ้แล้ว 3 2 1 go
โกชุด
อ้าวลงไป
ข้าเอียงมากไปหน่อย
<laughs> เอียงมากไปหน่อยล่ะ
เออ
<laughs> เอียงมากไปหน่อย
เอียงมากไปนิดนึง
ลงหลุมไปเอง 3 2 1 go
โกชุด
อุ้ยไหลตามกัน ชนกัน รุนแรงรุนแรง หมดก่อนโชคดีไปชนะแล้ว มา 3 2 1 go อ้าวลงหลุมเอง
ท่านผู้ชาย มันจะมีหนทางที่ข้าจะชนะผู้อื่นตลอดหรือไม่
<laughs> คิดว่ามันเป็นเรื่องของฝีมือนิดนึงแล้วก็ดวงอีกนิดนึง มา 3 2 1 go shoot อุ้ยไล่ตามกัน เป๋แล้วเป๋แล้วจะหมดแรงแล้ว จะหมดแรงแล้วมันจะหมดแรงเช่นกัน balance balance กัน 3 2 1 go shoot อ้าวหล่นลงไปเฉยๆ หล่นลงไปแบบไม่โดนอะไรเลย <laughs> ไม่หมุนลงมา 3 2 1 go shoot ปิวเลย
โกชุด
แหมรุนแรงซะเหลือเกิน
ข้ารู้แล้ว
รู้แล้วแน่ใจนะว่ารู้แล้ว
รู้แล้ว
<laughs> เห็นพูดรู้แล้วมาประมาณ 20-30 ทีแล้วเนี่ย แน่ใจนะว่ารู้แล้ว
อืม
มั่นใจอ่ะ
อืม
ชัวร์ 100% 3 2 1 go shoot นี่แน่เรียบร้อยรู้อะไรเหรอ
อืม
3 2 1 go shoot ชนะจริงด้วย <laughs>
ข้าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ตอนดึงออกข้าต้องเกรงมือนี้ไว้แล้วเขาก็ถอยไป
ให้มือมันนิ่งๆใช่ไหม
ใช่
มา 3 2 1 go
โกชุด เจ้าเห็นพลังความแข็งแกร่งของข้าหรือยัง
พลังของสิงโตใช่ไหม <laughs>
ใช่ เมื่อข้า ทำสองอย่างร่วมกันข้าก็จะเป็นผู้ชนะ
3 2 1 go shoot
โกชุด อ้าวแล้ว
สถานกัน
หลักการที่ข้าพูดเมื่อกี้คืออะไร
<laughs> ก็จบลงไปสำหรับการต่อสู้ของลูกข่าง Beyblade X สถานฟ้านะ
ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ชนะนะ
<laughs> ใช่ซึ่งเป็นไง
เหนือความคาดหมาย
เหนือความคาดหมายนี่แปลว่าอะไรสนุกดีเหมือนกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออมีอะไรให้ศึกษานิดนึง
มันก็แบบว่าก็เป็นของเล่นที่แบบว่าคือ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้มันจะออกแฟนตาซีมันก็ดูไม่ค่อยน่าสนุกเท่าไหร่แต่ว่าพอมารุ่นเนี้ยมันดูน่าเล่นกว่าก็เลยตัดสินใจซื้อมานะซึ่งแบบก็เดี๋ยวก็คงมีอีกสัก 2-3 ลูกมันคงไม่ซื้อหมดเพราะมันเยอะไปมันดูไม่ค่อยจำเป็นด้วยนะ แต่ที่เราเห็นผลกันมากๆเลยก็คือเหมือนจะเป็นหัวนะหัวมันนี่
ปลายเลยอ่ะ
ตรงปลายตรงนี้มีผลมากเลยนะ ว่าแบบว่าเอ้ยมันจะทำให้ลูกข่างมันวิ่งยังไงนะซึ่งมีผลกับชีวิตมากนะ ไว้คราวหน้าเรามีอะไรใหม่ๆเรามาเล่นให้ดูอีก อ๋อแล้วก็ให้ดูสภาพสนามนะ ก็ให้ดูสภาพสนามนะว่าเล่นทีเดียวก็คือยับเยินอย่างนี้เลย <laughs> สีดำของเรานี่คือโอ้โห จบเลย เป็นลายแบบเขาเรียกว่าอะไรจะให้ใบหวยก็ได้ <laughs> โอ้โห เยอะมากนะก็แต่ก็ดูทนทานดีนะน่าจะเล่นได้อีกยาวนานแค่ว่า
เป็นรอย
ทีเดียวก็เป็นรอยแล้วแหละอย่าไปคาดหวัง เพราะงั้นก็ไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มันดีนะ